เราจะไปรู้ได้ไงเจ้ากรรมนายเวรเราคือใคร เราเคยฆ่าเคยตีเคยด่าใครไว้ในอดีต มันยังไม่รู้เลย เป็นสัตว์เป็นคนเป็นอะไรที่เราทำไว้อะ แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลย เอางี้อธิบายชัดๆหน่อย ถ้าเขาอยู่เทวดาหรือพรหม มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เขาอโหสิกรรมอยู่แล้ว ถ้าเขาเป็นมนุษย์ เนี่ยมันไม่รู้จะอยู่ไหนจะเจอกันหรือเปล่าก็ไม่อีกไม่รู้อีกอะ ถ้าเขาเป็น อยู่ข้างล่าง อบายภูมิอยู่ข้างล่าง มันก็ไม่ได้อีกอะมันกำลังติดคุกอยู่ ใช่ไหม ถ้ามันเป็นสัมภเวสีเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอีกอะถ้าไปเจอเขาก็อันตราย ถ้าไปเจอเขานะเดินทางไปไหนต่อไหนอะ มนุษย์กับสัมภเวสีพวกเปรตอสุรกายที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ถ้าเราเคยฆ่าเขาไว้เนี่ย มีปัญหานะ เราอาจจะมี ชีวิตไม่รอด ที่เขาโดนกันนะส่วนหนึ่งออกมาจากตรงนี้แหละ นี่ทำไมต้องสวดมนต์ทำไมต้องห้อยพระ เนี่ย ป้องกันฮะป้องกันได้ เพราะพวกที่สัมภเวสีหรือเปรตอสุรกายบางคนเขากำลัง ทุกขเวทนาอยู่ ทีนี้เวลาเราสวดมนต์ เราแผ่เขาเนี่ย ใหม่ๆก็อาจจะ ไม่รับเนาะพอนานเข้านานเข้าเนี่ยพอเขาน้อมได้รับเนี่ย พอมันมีความสุขเนี่ย ถ้ามีความทุกข์อยู่ เกิด อารมณ์มีความสุขขึ้นเนี่ย จากเจ้ากรรมนายเวรก็จะเป็นผู้ที่ดูแลเราอย่างดีเลย เพราะได้ความสุขจากเรา เพราะคนตายไปแล้วเนี่ย มันมีแต่นามธรรมไม่มีรูป ตอนที่ตายก็ตายโดยความรู้สึก ไม่ดี มันก็ความรู้สึกไม่ดีมันก็อยู่งั้นมันเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุที่จะเปลี่ยน มันมีธาตุเดียวไง ต้องพิจารณาดีนะเวลาเราตายเนี่ย ความรู้สึกไหน ก็อยู่อย่างนั้นนะฮะ จะสังเกตเวลาเราไปไหนสัพเพตามสี่แยก ตามอุบัติ มีอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยพวกที่ตายอุบัติเหตุเนาะเขามีความเจ็บ มีความทุกข์ เวลาตายมันก็ทุกข์อย่างนั้นอารมณ์เปลี่ยนไม่ได้เพราะมันมีธาตุ เพราะนั้นมันจะเข้ามาแล้วร่างกายมัน เข้าไปเปลี่ยนก็เข้าไม่ได้ เพราะไม่สมดุลกับธาตุ นี่ความทุกข์ตรงนั้นมันก็อยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดอายุไข ทีนี้เวลาเราไปเนี่ยเรานึกถึงหลวงปู่หรือสวดมนต์เราแผ่เขาเนี่ย พลังงานและความสุขเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนอารมณ์เขาได้นะพอเรามีรูปมีนามไง พอเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วพอเปลี่ยน ทีนี้เขาจะทำอันตรายเราไหมไม่นะ เพราะถ้าเขาทำอันตรายเราเขาก็ไม่ได้ความสุข นี้จากวันเดือนหลายๆวันเข้าเนี่ยจาก เจ้ากรรมนายเวร ก็เป็นเพื่อนกันนะ ได้ความสุข เพราะฉะนั้น ส่วนมนุษย์ เราก็ไม่รู้เลยว่า เราเคยทำอะไรกันไว้ แต่หลวงพ่อท่านว่าถ้าเราสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยบันทึกบุญเปลี่ยนอารมณ์ให้ดีเนี่ย อารมณ์ดีๆเนี่ยเดี๋ยวเรามองเนี่ย เราจะไม่ชอบไอ้คนนั้น มันก็ไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบมันนะนั่นห่างมันนะฮะอย่าไปใกล้มัน อันตรายอตลนะฮะ ใกล้ๆมันนานเข้านานเข้านะ อารมณ์โกรธหรือ ในอดีต จำได้เนี่ยมันเล่นเรานะฮะหรือเราอาจจะเล่นเขาก่อนอะไร ประมาณนั้นแหละ ทีนี้การสวดมนต์ภาวนา การแผ่เมตตาบ่อยๆนะ ท่านว่าเป็นการ รักษาชีวิต รักษาอายุ อายุนะอายุอยากอายุยืนไหมล่ะ ก็หมั่นสวดมนต์ไง